ฟึบเฮ้ยแล้วทำยังไงต่ออ่ะหมุนหมุนหมุน
วิเศษ
เออ
เขาคงไม่บังเอิญสนใจเรื่องรองเท้าใช่ไหม
อ่ะอีกอ่ะอีก อีกทีนึง เอา <laughs> พี่ชา
สนใจทุกอย่างที่ขายเอากำไรได้
อึ๊บเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาวางเสื้อก่อน เออเออเอาใหม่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 ได้
เอามาได้
อ่ะอย่างนี้
อันนี้ของพี่บอส
อ่ะวางอย่างนี้เลย ได้ไหมพี่วัดได้ไหมเอาวางลง โอเคครับวางลงอ่ะทำอย่างนี้นะนี่นี่นี่โอเคเออโอเค นี่นี่นี่เอาวางลง
มันมาได้
อ่ะเอานี้ไป
ไป
เอออ่ะเอออ่ะทำยังไงต่อ
แค่ไหน
ชอบบ้าเนี่ย
ฉันจะไม่หยุดพัก เพียงเรามั่นใจ
ชอบบ้าเนี่ย
ทำยังไงนะ เออ โอเค
ชอบ นะ
หอมนาน
แล้วก็อย่างนี้อย่างนี้
โอโมพลัสสูตรซักกลางคืนเนสกาแฟ Blend and Brew กักเก็บความหอมของเมล็ดกาแฟสด เปิดความหอมเกินห้ามใจ
หอมจัง ขอซองหน่อย
ได้เปล่า
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ เอาใหม่สิ
เข้มนุ่มลงตัว
โลกที่ดูน่ากังวลวันหนึ่งก็จะผ่านไป
พี่วัดดูพี่เอ็ม
แต่นี่เป็นเวลาของเราที่จะช่วยให้ลูกเติบโตแข็งแรงและมีหัวใจที่น่าภูมิใจ เอนทาโกร A+ มี FGF และมีวิตามิน B12 ซึ่งมีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง
อ่ะ นิชามั่ง